ใช้เงินคนละครึ่งหมดแล้วจะได้อีกเมื่อไหร่มีคุณผู้ชมถามมานะครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทางนายกเนาะปัจจุบันก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยได้มีการยุบสภาและโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้นะครับจนกว่ากกต.จะอนุมัติไฟเขียว แต่ถ้าหากว่ากกต.ยังไฟแดงอยู่โครงการนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วเขาจะนำโครงการนี้กลับมาใช้อีกครั้งหรือไม่ดังนั้นแล้วนะครับโอกาสว่าจะได้อีกเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดเลยครับถ้าหากว่าสตังค์ได้ข่าวคราวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งว่าจะกลับไปอีกเมื่อไหร่จะรีบไปอัปเดตให้คุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามข่าวสารแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook และ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียใครที่ดู YouTube อยู่แล้วก็กดติดตาม YouTube ด้วยละกันและกดกระดิ่งด้วยใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างคลิปได้จะไปตามข่าวให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้านะครับ